สำบายดีพี่น้องพาเลาะพาพี่น้องเลาะ
หืม
เอาเขาเจ้าคือบ่เข้าไปจอดแล้วเถอะ
ไม่แล้ว เดี๋ยวอยู่นี่
แม่คือบ่เข้าไปจอดนี่
เดี๋ยวอยู่จะคันเลย
มดแดง
เดี๋ยวจะคันละเกี้ยง จะสามบ่ ฮะ จะสามคันบ่ เบิดอยู่ที่ละ
น่าจะเบิดที่ดอกว่าผมมีสังกะสีแล้วเด้ นี่มันได้สามคันน่ะ
ยัง
โอ้ยผู้ใหญ่มดแดง
เอาไปเหยียบไปยืนยังเออ
เอา
ไปอัน
ค่ะซื้อบัตรซื้อตั๋วกันได้เลยนะคะ160 บาทเท่านั้นนะคะค่ำคืนนี้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะเป็นบทเพลงรูปแบบกันเลยทีเดียวรับรองว่ามาสนุกสนานกันอย่างแน่นอนนะคะ160 บาทเท่านั้นนะคะกระโปรงแบบ1ทุ่มนะคะกระโปรงแบบ1ทุ่มนะคะ
เถือก็เมื่อคืนนี่ตัวน่ะ
ซื้อบัตรซื้อตั๋วกันมาก่อนได้เลยนะคะ
ก็ได้กว้างก็ได้ไว้บัดนั้นแล้ว
ก็กว้างแล้วเนาะ
สำหรับค่ำคืนพรุ่งนี้นะคะค่ำคืนสุดท้ายของงานนะคะวันที่
บีบหลังเวที
10 ธันวาคมนะคะ
บีบจนว่าเจ้าของจริงบ่ได้
มาสนุกมากันนะคะกับแอดคาราบาวนะคะโปรโมทเต็มรูปแบบกันเลยทีเดียวรับรองว่ามาสนุกสนานกันอย่างแน่นอนนะคะ
เอาตามใจเจ้าภาพเพิ่นนั่นล่ะไปยัง เพิ่น พอใจเพิ่นนั่นล่ะเนาะพี่น้อง เอาให้เพิ่นพอใจนั่นล่ะไปเอา
เดี๋ยวเบิ่งอันรถมันจะพากันไปจอดจังได๋
นี่ล่ะเขาเจ้าแล่นเข้านี่ล่ะเขาเจ้ารู้จักอยู่
ตัวนี้บ่มีสังกะสีบ่มีสังกะสีมีสังกะสีเหลือไหม ปิด ของผมหมดแล้ว เออใช่ใช่ปิดตรง ใช่แล้วก็มันน่าเกลียดด้วยครับ ขอแผ่นเดียวตอนนี้แผ่นเดียวของ
ไอ้นี่ไม่น่าจะมีแล้วหรือเปล่าแต่มันมีแผงมันมีรั้วโป่ง
สั่งเด็กให้ผมหน่อยว่าปิด
ไม่มันมีแต่รั้วโป่งได้ไหมล่ะ
ได้อุ้ย
รั้วโป่งขาวอะรู้ทึบไม่มีแล้วหมด รั้วทึบไม่น่าจะ
ไปถอดตัวหน้าได้ไหมไปถอดตัวหน้าที่รถผมจะออกไปเพราะรถผมจะไปเป็น
ไม่ได้ไม่ได้มันจะไหลเข้ามามีคน
ไม่ปิดตัวนี้
แหลกเข้า
นี่เดี๋ยวฝั่งนี้ฝั่งนี้ ขอสองแผ่นหน้า สองแผ่นหน้าแล้วมาปิดสองแผ่นหลังแผ่นหลังปิดอยู่แล้วเนี่ย เพราะรถผมจะไปจอดอยู่แค่นี้
พ่อยุทธกำลังบอกเพิ่นเอาสังกะสีมาปิดนี่ให้พี่น้อง
สามเรื่องแถวเลยไหมสามเรื่องแถวเลยไหม
ตอนนี้ก็คือเดี๋ยว
เดี๋ยวเอาของแผงเนี่ย อย่างเงี้ย มาติดข้างหน้าแล้วเดี๋ยวตรงนี้เราปิดเลยตรงนี้ปล่อยเขาไม่เป็นไรเดี๋ยวเขารถมาจอด
ปิดหน้ารถเดี๋ยวผมจะอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวไปบอก
นะแล้วเดี๋ยว
อันนี้ให้รถผมได้
อะไร หน้าของอันนี้ไปติดเดี๋ยวช่วยดูมา
เดี๋ยว
เดี๋ยวเขาเอารถหกล้อมาปิดเอง
ยกหัวมาหรอก ให้มันได้คู่นะให้มันได้คู่ เอาคู่ จะได้คิดออกกัน แล้วพี่ให้มันได้สองคันให้มันได้สองคันแล้วแผ่นนี้ไปใช้ ไม่จะก่อน จอดคู่ได้เด้อจอดคู่ให้มันได้สองคัน เอาเข้ามาคู่ เอา
เดินหน้ายังน้อยนะ
เอาจอดคู่กันได้แล้วกัน เบียดไปอีก ถ้าเป็นไปได้สามแผ่นพี่ขอสามแผ่นถ้าเป็นไปได้นะ
ได้แค่สองแผ่นได้แค่สองแผ่น
ไม่งั้นหาเด็กมากั้นเพราะขับกลัวเขาไปเที่ยวใส่เวทีเรา
อ๋อ
เดี๋ยวเอาแผงเหล็กมากั้นได้ไหม
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวเอาแผ่นทึบกั้น
เอาแผงโป่งก็ได้
แผงโป่งกั้นตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวแผงทึบตรงนั้นแผ่นเดียว
กั้นไป แผงผมก็ปิด
เราใช้แผ่นนี้เอา อันนี้ใส่แผงทึบ
เอาจากเสานี้นะพี่เอาจากเสานี้
มาติดรถนี่ได้ไหม
เอามาติดรถ แล้วเอาแผงทึบ
แผงโป่งใส่นู่น
แผงโป่งกั้นออกไปตอนนี้กลัวเขาไปเยี่ยวใส่เวที
แล้วก็ตรงนู้นแผงหนึ่งตรงนู้น
ฝั่งนู้นแผงนึง
เดี๋ยวไปดูข้างนู้นก็ได้ผมเอามาตัด
เบียดเขาไว้ให้มันในสองเบียดไม่ได้สองหรอกคันอยู่ไทยเสียบดากเข้าไปคันอยู่ไทยปิด
ไปแล้วพี่น้องพ่อยุทธ กำลัง ขอผู้จัดเพิ่นเอาสังกะสีมาปิด หน้าเวทีให้
ค่ะท่านได้ท่านต่อไปนะคะเปิดนะคะตอนนี้นะคะกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะซื้อบัตรซื้อตั๋วกันได้เลยนะคะ160 บาทเท่านั้นนะคะรับรองว่ามันสนุกสนานกันอย่างแน่นอนนะคะเต็มวงเต็มรูปแบบกันเลยทีเดียวนะคะ ซื้อบัตรกันไว้ก่อนเลยนะคะประตูเปิด1 ทุ่มนะคะประตูเปิด1 ทุ่มนะคะ
มันติดต่อมา3,000ติดต่อ3,000คน
ได้บ่ล่ะ
ต้องได้ ต้องทำไม่ได้
สิได้บ่ล่ะพี่น้อง ตูดเข้ามาในเปียงพ่อ ทางเข้า
ในพ่วงดึงทั้งเขาเขามาในพ่วง
ดากรถพี่พ่อดากรถนี่ก็ได้ มาเคียงดอกทางนี้กว้าง
มาเดินมา ดังมาหาที่
เอามาเอาไปใส่กิ๊กเอาไปใส่กิ๊ก
งับแม่ สีงับไป หมดเวลาแล้วหมดประโยชน์แล้ว
หมดเวลากลางแล้ว
นายกไทยตัวนี้ขึ้นแล้วเบียดเขามาเฉียงเขามา เขาไม่ได้วะ ยึดไทยเอา พอแล้วยึดไทยเอา ยึดไทยยึดไทย ท่านเขาเฉียงแล้วดิครับ เฉียงท่านเอาปัดสังกะสีตัวนี้ออก
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง